สถานที่ท่องเที่ยวไม่มาแนะนำค่ะคุณผู้ชมคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตถ้าว่าใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วัฒนธรรมไทยทุกยุคทุกสมัยและก็ทั้งสี่ภาคนะคะ
อืม
เอามารวมไว้แล้วที่ MUSEUM THAI ย่อไทยไว้ที่ภูเก็ตรายละเอียดพันปื้อไปติดตามจากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
ค่ะ
กลิ่นอายและความสมจริงของการเนรมิตอาณาจักรโบราณให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผ่านการถ่ายทอดเรื่องราวแต่ละยุคสมัย ตั้งแต่สมัยทวารวดี อาณาจักรละโวลพบุรี อาณาจักรเชียงแสนเชียงรุ้ง และต้องสะดุดตากับศิลปะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรในอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ในโซนของ MUSEUM THAI ที่มีความแตกต่างจากมิวเซียมอื่นๆ ภายใต้แนวคิด ย่อไทยไว้ที่ภูเก็ต นอกจากวัฒนธรรมภูเก็ตยังมีศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตชาวล้านนาในยุคสมัยอาณาจักรล้านนารุ่งเรือง งานไม้แกะสลักอันปราณีตสวยงามที่ถูกบรรจุอยู่ภายในเป็นอย่างดี และรายล้อมไปด้วยงานช่างฝีมือที่อวดความเชี่ยวชาญของช่างไทยที่ล้ำค่า ผ่านความชำนาญที่ใช้เวลาหลายปี ก่อนที่จะนำมาจัดแสดงณที่แห่งนี้
เคยเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับผมไปอย่างผมไปสุโขทัยผมชอบสุโขทัยนะฮะผมไปอยุธยาผมชอบอยุธยานะฮะแต่ผมไปทุกที่ก็ยังไม่มีพิพิธภัณฑ์ที่รวมทุกๆที่มาอยู่ตรงนี้นะฮะคราวนี้เราก็ก็เลยมองว่าการที่เราทำพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยให้เขาชื่นชมให้เขาชื่นชอบนะฮะไปพร้อมกับในการเล่าเรื่องราวนะฮะเราเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนะฮะเราไม่ได้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้เขาชื่นชมอย่างเดียวก็มีคนเล่าเรื่องราวเหมือนเล่านิทานให้ฟัง นะครับเพื่อจะ ให้นักท่องเที่ยวเขาเรียนรู้ไปกับเรานะฮะเรียนรู้ในเรื่องของ มีการซักถามมีการตอบคำถามนะฮะซึ่งเขาจะสนุกไปด้วย
MUSEUM THAI พิพิธภัณฑ์มีชีวิต แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สาม ไร่ ในอำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต พี่สมชายเลิศวรรัตนกุล ผู้ก่อตั้ง MUSEUM THAI บอกว่า เดิมที่นี่ได้เปิดเป็นร้านซูเวเนียร์ ขายของที่ระลึก ใช้เวลากว่า สี่ ปี ในการต่อเติมและปรับเปลี่ยน ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ในการท่องเที่ยวของกลุ่มคนรักการเดินชมพิพิธภัณฑ์ เรียนรู้เรื่องราวในอดีตของไทยผ่านการจำลองวิถีชีวิต ประเพณี และศิลปวัฒนธรรม
เราถือว่าสิ่งที่เราเราเราทำเนี่ยนะฮะเราพยายามให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทุกๆที่นะฮะทั้งชาวต่างชาติที่เขาชื่นชอบแล้วก็นักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนคนไทยนะฮะที่เขามองว่า เรื่องพุทธศิลป์ก็ดีเรื่องประวัติประเทศไทยก็ดีมันควบคู่กันอยู่ในวงอยู่ใน จิตสำนึกของคนไทยนะครับเราถึงมาสร้าง MUSEUM THAI ให้ท่าน ได้ชมกัน
หากคุณผู้ชมเดินทางมาชมมิวเซียม ก็จะพบกับความหลากหลายของวัฒนธรรมไทยทั้ง เจ็ด โซน ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นไทย ร้อยเรียงความงดงาม และเชื่อมโยงทุกห้องในมิวเซียมไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ให้นักท่องเที่ยวเกิดอรรถรสในการเดินชม เป็นวัฒนธรรมไทยที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว รวมทั้งการสืบสานพระพุทธศาสนาในภูเก็ต โดยเฉพาะรูปเหมือนหลวงพ่อแช่ม ที่สามารถให้นักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้ได้
เราเองเนี่ยขายสินค้า โอท็อป นะฮะแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ชุมชนเราพยายามช่วยชุมชนให้เขา จำหน่ายสินค้านะฮะซึ่งสินค้า โอท็อป เป็นสินค้าที่ชุมชน ทางนักท่องเที่ยวต่างชาติชอบมากนะฮะเราเลยพยายามส่งเสริมชุมชนให้ผลิตสินค้าขึ้นมาจำหน่ายเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนได้มีรายได้คืออยากให้ทุกๆคนมาเที่ยวนะฮะทั้งถึงแม้ว่าคุณจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะครับ ถ้าคุณมาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังเพราะว่าคุณมั่นใจเลยว่ามันไม่มีที่ไหนในประเทศไทยที่สามารถรวมทุกอย่างมาอยู่ที่ภูเก็ตที่นี่
ด้วยความชื่นชอบในงานศิลปะพุทธศิลป์ มิวเซียมไทยจึงประกอบไปด้วยพระพุทธรูปหลากหลายปาง หลากหลายสมัยมาจัดแสดงและจำลองชิ้นงาน ตั้งในสมัยสุโขทัย อู่ทอง อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้ชื่นชมผลงานสถาปัตยกรรม สัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่งดงามของไทย ตลอดทั้งงานศิลปะที่ถูกรวบรวมมาไว้ที่มิวเซียมไทยแห่งนี้ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์และร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย ผู้รักการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ และสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ก็สามารถเข้าชมได้ที่มิวเซียมไทย อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต ได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ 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 หนึ่ง และโทร ศูนย์ เจ็ด หก สาม หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด สี่